พระแม่ลักษมีเป็นเทพีแห่งความมั่งคั่ง โชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองในศาสนาฮินดู ทรงเป็นพระชายาของพระวิษณุ และเป็นหนึ่งในเทพีที่ได้รับการเคารพอย่างกว้างขวาง ตามตำนานเล่าว่าพระแม่ลักษมีถือกำเนิดจากฟองคลื่นในมหาสมุทร เมื่อเหล่าเทวดาและอสูรร่วมกันกวนน้ำอมฤตในเกษียรสมุทร และเมื่อพระองค์ปรากฏขึ้น ทรงเลือกพระวิษณุเป็นพระสวามี และเป็นเทพีที่คอยประทานความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้ศรัทธา ทางด้านบารมีและความสำคัญของพระแม่ลักษมี ทรงเป็นเทพีแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง เชื่อว่าทรงประทานทรัพย์สินเงินทองและความรุ่งเรือง เป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ ทรงอำนวยพรให้ชีวิตมีความสมบูรณ์พูนสุขทั้งทางวัตถุและจิตใจ เป็นเทพีแห่งความเมตตาและความรัก เป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและการให้ เทพีแห่งความบริสุทธิ์และคุณธรรม ทรงเป็นแบบอย่างของความดีงามและช่วยขจัดความยากจน พระแม่ลักษมีเป็นที่เคารพบูชาอย่างมาก โดยเฉพาะในเทศกาลทีปาวลี ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งแสงไฟ ผู้คนจะทำพิธีบูชาเพื่อขอพรให้เกิดโชคลาภและความมั่งคั่งในชีวิต